นะครับพี่น้องวันนี้บ่าวอีจะพาใส่บังฝุ่นครับผมใส่บังฝุ่นเต้ารถหล่อของเราเนื่องจากว่าอันก่อนเวลามันยื่นมันยื่นมันใหญ่ครับผมก็เลยจะแก้ไขให้เอาแบบไม่ยื่นและก็ไม่ใหญ่ครับผมจะแก้ไขให้ใหม่ครับผมมันยื่นออกประมาณสิบเซนเนี่ยพี่น้อง นั่นเพิ่นว่าให้เนาะตำรวจก็ว่าให้แก้ไขครับผมนี่บ่าวอีแก้ไขให้ครับผมอุปกรณ์ซื้อมาหมดทุกอย่างแล้ว อันนี้คือเหล็กของเราเหล็กที่จะทำโครงครับผมอ่ะเริ่มขั้นตอนตัดเหล็กเลยครับผมบ่าวอีก็เลยตัดในวัดไปแล้วครับผม เริ่มตัดกันเลย หลังจากตัดแล้วไม่ต้องเทียบไม่กันนะไม่ต้องทำการวัดใหม่ก็ได้ เอาอันตัวเก่าเทียบก็เลยครับผม เอาตัวที่เราตัดเทียบมาเลย ก็ นี่ครับผม เอาไม้ไฟเบอร์แตะๆดู ว่ามันเข้าอันเก่าไหมถ้าเข้าแล้วก็ทำการล็อกแล้วก็ตัดเลยครับผม นี่พี่น้องล็อกแบบนี้ ล็อกให้แน่นครับผมโอเคเริ่มตัดเลย หลังจากที่เราทำการตัดแล้วครับพี่น้องทำการเก็บมุมครับผมมันจะบาดมือ โอเคครับผมเรียบร้อย มาเบิ่งขั้นตอนเชื่อมกันเลยครับผม นะครับพี่น้องหลังจากที่บ่าวอีทำการตัดเหล็กเสร็จแล้วก็มาทำการเจาะเลยครับผม เจาะเพื่อจะยึดบังฝุ่นนั่นเองครับผมถ้าไปเจาะบนรถถ้าจะเจาะยากนะพี่น้องถ้าเสื่อมแล้วเขาไปเจาะมันจะเจาะยากครับผมเนื่องจากว่าพื้นที่มันคับแคบ เขาเจาะจากข้างนอกไปเลยครับผมแล้วเราก็ไปทำการเชื่อม โอเคครับพี่น้องมาเจาะเสร็จแล้วครับผมสี่รูครับผม ทำการเจาะสี่รู แล้วเราก็จะไปยึดกับตัวรถ แบบนี้ครับผม ยึดแบบนี้ โอเคครับผมไปเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยครับผม นะครับพี่น้องมาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยครับผม คือขั้นตอนการเชื่อมนั่นเองครับผม โอ้ยนุ่งโอ้ยนุ่งพี่น้อง หลังจากที่เราทำการเชื่อมขา เสร็จแล้วครับผม มาทำการ mark เลยครับผม mark และเจาะรู จะ mark เจาะรูครับผม
จิ้มเลย
เดี๋ยวคุณถ่ายจ้างตรงนี้เนี่ย
อืม ไหนวะ
โอเค
ไหนเบิดผู้พูดหรอปะ
ได้ก็ได้ นี่ครับพี่น้องวิธีการเจาะบังฝุ่นใช้วิธีต่อเขาครับผม นี่คือตัวต่อของเรา โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งรู ลองดูแล้ว อ่ะยกไปประกอบเลยครับ
เอาเลยจ้า
เริ่มทำการขันน็อตเลยครับผม อุ้ย
มันคือยังออกมาจังสิได้
เอาครับพี่น้อง เอายึดตัวบนแล้วเราก็จะมาทำการยึดตัวล่างครับผมยึดทั้งหมดแปดจุด ยึดทั้งหมดแปดจุดครับผม นี่คือข้างล่าง นี่ไหนวะ ถึงหมดแหละ
เห็นปะ เอาเอา
โอเคครับผม
เอา
หลังจากที่เราทำการยึดแล้วแล้วก็ทำการเจาะครับผมเจาะใส่น็อต
โจ้มาไหนคนเรา
ทำการเจาะใส่น็อตเลยครับผม
นี่ สองเสียกันเสียแรกไม่ทำเสียสองกันว่า นี่ครับเป็นเสียสามที่กันหมด เอาสงสัยว่าจะตัดนี่นี่นี่เฮ็ดเฮ็ด ตัดไปเป็นเรียนเรียนผมบอกไปไปนะ ใช่ ต้องแหวนบ่ ต้องเนาะ
หลังจากที่เราทำการเจาะเสร็จก็ทำการร้อยน็อตและขันน็อตเลยครับผม
เอา เอา เอา
โอเค โอ้ย โอเค โอเคครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วก็ทำการร้อยโซ่เลยครับผมนี่ร้อยโซ่มองนี่พี่น้องถ้าไม่ร้อยโซ่มันจะลากพื้นครับผมถ้าไม่ร้อยโซ่มันจะลากพื้นเดี๋ยวมันถึงไงทีนี้ฟิวขอตาพี่น้องอีกครับผมมันจะลำบากอีก นี่ก็ทำการร้อยโซ่ครับผมทีนี้
วางนี้ นี่จะได้อยู่บ่ล่ะ ไปคอยตัดแล้วเด้อ อันนั้นดีดีเลย เออ เอาแบบนั้นเป็นนั้นดีดี นะ
จะได้แล้ว โอเคครับพี่น้องเป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับผม พี่น้องรับชมคลิปบาวอีทอยู่จังหวัดใดแน่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบาวอีทด้วยครับผมเด้ออย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมขอบคุณครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง จัดทำโดยช่างอีทช่างอีทโมดิฟาย เป็นจะได้พี่น้องแจมบอ ครับเองต้องซ้อมเองได้ครับผม ทำให้แล้วนะครับแก้ไขให้แล้วเพื่อนว่ามันยื่นตัวรถนี่โอเคเนาะพี่น้องเนาะ โอเควะไม่ยื่นเลยนะครับผมเสมอตัวรถ ไม่ยื่นแล้วแก้ไขให้แล้วครับผม